ส่งฟรีเก็บเงินปลาย
สวัสดีค่ะ
เท่าไรจ่ายเท่านั้นเลย
สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาทีหลังนะคะ เข้ามารับชมทีหลัง ถ้าอยากจะรับชมด้วยความเร็วนะคะ สามารถกดไปที่ฟันเฟืองนะคะ จะอยู่ด้านบนขวามือนะคะ แล้วไปเลือก speed ความเร็วได้เลยนะคะEP นี้นะคะก็จะมา
เดินทาง2 วัน
อธิบายนะคะ บอกเกี่ยวกับสมุนไพรช่อฟ้านะคะ สมุนไพรช่อฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็น สินค้าโอท็อปเป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะ สมุนไพรช่อฟ้าช่วยแก้อาการท้องผูกนะคะสำหรับใครที่ขับถ่ายยากนะคะ ขับถ่ายยาก หรือคนที่เป็นริดสีดวงนะคะ ขับถ่ายยากเป็นริดสีดวง ก็ให้ดื่มสมุนไพรตัวนี้ค่ะ สมุนไพรตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ สมุนไพรทั้งหมดจะมีอยู่ที่ 8 ชนิดนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ ใส่สมุนไพรนะคะ ใส่มาในปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถที่จะ ดื่มได้ต่อเนื่องยาวๆเลยนะคะ ดื่มได้ต่อเนื่องยาวๆเลย 2 เดือน 3 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปีนะคะ ดื่มได้เลยนะคะ โดยไม่จำเป็นที่จะต้อง หยุดดื่มนะคะสำหรับใครที่ท้องผูกมากๆนะคะ คือขับถ่ายยากมากๆนะคะ จนถึงขั้นเป็นริดสีดวงนะคะ ให้ดื่มสมุนไพรไป1แก้วนะคะ ใครที่ ธาตุเบานะคะธาตุเบาก็ให้ดื่มเป็นแก้วเป๊กเล็กๆได้นะคะ อันนี้ก็จะมีวิธีการ ต้มให้นะคะ มีวิธีการต้มแล้วก็วิธีการรับประทานให้ การต้มก็คือนำสมุนไพรนะคะ ที่มีในซองทั้งหมดย่าๆไม่ต้องมานะลูกลดมา สมุนไพรในนี้นะคะ จะมีด้วยกันอยู่ที่ 8 ชนิดนะคะ ตัวนี้เป็น มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้าช่วยดีท็อกขับของเสียนะคะ แล้วก็ผลพลอยได้นะคะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็สามารถดื่มได้นะคะ เบาหวานลดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีหญ้าหวานค่ะ ความหวานเขาจะมาจากหญ้าหวานนะคะ จึงเหมาะกับผู้ที่เป็นเบาหวานค่ะ ความดันนะคะ ความดันก็ดื่มได้ ความดันจะลดนะคะเบาหวานความดันไขมันสะสมนะคะสำหรับผู้ที่ไขมันสะสมเยอะๆนะคะย่าๆลดมาลูก ไขมันสะสมนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ ตามส่วนไหนของร่างกายนะคะเดี๋ยวเราดื่มสมุนไพรช่อฟ้าไปแล้วนะคะเขาจะขับของเขาจะช่วยขับออกนะคะ ของเสียที่อยู่ในร่างกายนะคะ ก็จะออกนะคะ ออกดีมากเลยนะคะ ใครที่ไม่เคยดีท็อกเลยนะคะ ลูกค้า ช่วงแรกๆนะคะ เขาจะขับออกดีมากๆเลย จนบางคนแบบแทบตกใจนะคะ อันนั้นไม่ต้องตกใจเลยนะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นกับแม่ค้ามาก่อนแล้วนะคะ ไม่เคยดีท็อกเหมือนกันนะคะ พอดื่มเข้าไปคืนแรกนะคะ1แก้วนะคะ คือเหมือนท่อประปาแตกเลยนะคะ ก็เข้าห้องน้ำคืนแรกนะคะ4รอบนะคะไปที่ทำงานอีก2รอบโล่งเลยนะคะโล่งสบายเลย วิธีการต้มนะคะใช้น้ำอยู่ที่3 ลิตรครึ่งนะคะ1ห่อจะต้มได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ใช้น้ำ3 ลิตรครึ่งแต่ถ้าเราอยากจะได้ น้ำที่เข้มข้นนะคะให้ลดปริมาณน้ำลงนะคะตั้งไฟเลย แล้วก็เทสมุนไพรใส่ในถุงต้มนะคะถุงต้มจะแถมให้นะคะถุงต้ม สะดวกมากเลยนะคะเมื่อก่อนจะต้มแบบที่
กดได้กดเลยใครจะตุนได้เลยนะกดได้กดเลยใครจะตุน
อาจจะต้องกรองเองนะคะแต่รอบนี้นะคะรอบนี้จะมีถุงต้มให้นะคะ
มาแล้วมาแล้วฮอตแล้วฮอตแล้ว
รอบนี้จะมีถุงต้มให้
ฮอตแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
ฮอตให้แล้วฮอตให้แล้ว
ตัวนี้จะเป็นตัวสมุนไพรทั้งหมด8 ชนิดนะคะ
ขึ้นฮอตแล้วนะคะขึ้นฮอตแล้วตอน
อันนี้เราจะมีถุงต้มแถมให้นะคะ
ขึ้นฮอตแล้วขึ้นฮอตแล้วมาเลยจ้ะมาเลยมาแล้วมาแล้วมาเร็วๆมารัวๆกดสั่งกดซื้อกันได้เลย กดสั่งกดซื้อกันได้เลยครูหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ อันนี้เราจะมีถุงต้มให้นะคะ มีถุงต้มให้
ฝากกดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะฝากกดติดตาม
มีถุงต้มให้อย่างดีเลยนะคะลูกค้า
มารัวๆมาเร็วๆกดให้เร็วกดให้ไว
ก็ให้ เทสมุนไพรนะคะทั้งหมด
กดให้เร็วกดให้ไวใครอยากทานส้มเนื้อวัว
8ชนิดนะคะ เทใส่ในถุงต้มได้เลยแล้วนำไปต้มได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องล้างนะคะโดยไม่ต้องล้างยาย่ามานี่ลูก
ส้มเนื้อวัวอร่อย การันตีความแซ่บความ
ยาย่ามานี่ยาย่าไม่ต้องออกไปเด้อรถมาเยอะ
การันตีความอร่อยจ้ะพี่จ๋าอร่อยจริงๆอร่อยแซ่บนัวแซ่บความ
เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะใส่ในถุงต้มได้เลยนะคะแล้วลูกค้าก็นำไปต้มได้เลยโดยไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ก็
มากดมาเก็บ
ช่วงแรกอาจจะใช้ไฟแรงนะคะหลังจากนั้นนะคะพอเขาเดือดแล้วนะคะ
ได้เลย ใครจะตุนตุนได้เลย
ต้มนาน
ใครจะตุนตุนได้เลยใครจะตุนตุนได้เลย
ปกติจะต้มอยู่ที่ 20 นาทีนะคะแต่ถ้าลูกค้า
โปรนี้โปรราคา
อยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะสามารถต้มนานกว่านั้นก็ได้นะคะ
โปรราคาคนเดียวจ้ะพี่จ๋ามาเลยจ้ะ
40-50 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้แต่ช่วงแรกที่เขาเดือดแล้วนะคะ
เข้ามากดมาเก็บกันได้เลยใครจะตุนตุนได้เลย
พอเขาเดือดแล้วให้ลูกค้าหรี่ไฟลงนะคะใช้ไฟประมาณกลางๆนะคะ
ใครจะเก็บได้เลย วันนี้วันเดียวนะพี่นะวันนี้วันเดียวเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะคะ
ยิ่งต้มนานนะคะยิ่งต้มนานตัวสมุนไพรเขาก็จะยิ่งออกเข้มข้นดีมากๆเลยนะคะ
แม่ค้าลงไลฟ์ไปแล้วจบไลฟ์ไปแล้วไม่ได้ราคานี้เด้อ
หลังจากต้มเสร็จแล้วรอให้เขาเย็นนะคะกรอกใส่ภาชนะที่สะอาดแล้วนำไปแช่ใส่ตู้เย็นนะคะ
ใครจะกดได้เลยใครจะตุนตุนได้เลยนะ กดได้กดเลยกดได้กดเลยโปรนี้โปรพิเศษ
ดื่มก่อนนอนนะคะนอนเวลาไหนดื่มเวลานั้นนะคะ
โปรประหยัดประหยัด
นอนเวลาไหนดื่มเวลานั้นอันนี้จะอยู่ที่ห่อละ150 บาทค่ะ
ราคาพิเศษโปรราคาประหยัด
1 ห่อนะคะ1 ห่อดื่มได้นาน
ใครจะ
2-3 สัปดาห์นะคะห่อละ150 บาท
กดเลย
มีค่าจัดส่ง50 บาทนะคะ
จ้า
ถ้าเก็บปลายทางก็จะบวกเพิ่มอีก20 บาทนะคะโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ 4 ห่อ
มาเร็วๆไวๆได้กดเลยกดได้กดเลย
ถ้าโอนนะคะจะอยู่ที่600 บาทฟรีค่าจัดส่งนะคะถ้าเก็บปลายทางก็ 620 บาทนะคะ
เข้ามารัวๆเข้ามาเร็ว กดสั่งกดซื้อกันได้เลยจ้ะพี่จ๋ากดสั่งกดซื้อกันได้เลย
ก็ ใครสนใจนะคะก็แจ้งได้นะคะ บางคนนะคะ บางคนเป็นริดสีดวงนะคะ เป็นริดสีดวงขับถ่ายยากนะคะ พอดื่มสมุนไพรช่อฟ้าเข้าไปแล้วนะคะ
ต้มเนื้อวัวอ้าวต้มเนื้อวัวแบบยายจะรอ
ริดสีดวงนะคะ จะแตกนะคะลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ
ต้มเนื้อวัวสูตรยายจะรออร่อยแซ่บนัว
ให้ดื่มสมุนไพรช่อฟ้าต่อเนื่องไปได้เลยนะคะ
อร่อยจริงๆ การันตีความแซ่บความนัวได้เลยจ้ะพี่จ๋านะการันตีได้เลย
เดี๋ยว เขาจะยุบเองนะคะเดี๋ยวริดสีดวงเขาจะยุบนะคะแล้วก็
อร่อยแซ่บนัวแซ่บนัว
จะขับถ่ายเป็นปกตินะคะ
เอาไปปิ้งก็อร่อยเอาไปทอดก็แซ่บนะพี่เด้
ทรมานมากนะคะสำหรับใครที่เป็นริดสีดวงนะคะ
อใครอยาก
ตัวนี้จะทำให้ขับถ่ายง่ายขับถ่ายคล่องนะคะ
กินต้มเนื้อวัวแซ่บๆมาเด้อพี่เด้
ไม่เพียงแต่จะทำให้ระบบขับถ่าย
อมากดสั่งกดซื้อกันได้เลยนะพี่เด้อ
ที่
กดสั่งกดซื้อกดตุนกันได้เลยนะพี่นะ
ขับถ่ายง่ายขับถ่ายคล่องไปแล้วนะคะ
กดสั่งกดซื้อกดตุนกันได้เลยนะพี่เด้อของดีของแซ่บมาเลยจ้ะมาเลยจ้ากดได้เลยใครจะซื้อต้มวัว
แต่ยังจะทำให้ ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะหรือ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะเบาหวานก็จะลดยายาไม่ออกไปลูก
ใครอยากกินต้มวัวอร่อยอร่อยมาเลย
ความดันนะคะความดันก็จะลดเหมือนกันปวดหัวปวดไมเกรนหายนะคะสำหรับคุณสตรีนะคะ
มากดสั่งกดซื้อกันได้เลย กดสั่งกดซื้อกันได้เลยของดีของแซ่บของอร่อย
ที่เป็นประจำเดือนนะคะก็จะทำให้ประจำเดือนมาแบบเป็นปกตินะคะ
มาแล้วมาแล้วนาทีทอง
หรือคุณแม่หลังคลอดนะคะก็สามารถดื่มได้นะคะ
นาทีทองโปรดีโปรเด็ด นะ 269 บาท
จะช่วยสลายไขมันได้ด้วยนะคะ
ราคา มาเลย269 269 ราคาถูกราคาประหยัดพี่
หรือใครที่มีอาการเป็นเหน็บชาเป็นตะคริวนะคะการเหน็บชา
เฉพาะในไลฟ์วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะ
ตะคริวหายนะคะแม่ค้า
สำหรับต้มเนื้อวัว1 กิโลได้ต้มถุงใหญ่ๆแบบนี้
เป็นมาก่อนนะคะเป็นมาก่อนแล้วมาดื่มตัวนี้นะคะอาการตะคริวเหน็บชาหายไปนะคะปวดหัวปวดไมเกรนก็หายไปเช่นเดียวกันค่ะจากที่พุงย้วยๆใหญ่
นี่ นะ ต้มเนื้อวัวถุงใหญ่ๆแถมกล่อง หนึ่งถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยแถมกล่องนะพี่นะ
ๆนะคะ พุงห้อยนะคะก็
แถมกล่องส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจ้าถูกสุดคุ้มที่เลย
ยุบไปนะคะ ดื่มนานเหมือนกันค่ะแม่ค้าดื่มนานเหมือนกัน
ถ้าจะทำแพ็คเป็น 2 ถุงนะพี่นะถุงละครึ่งโลนะ
และยังสามารถแบบ คือดื่มต่อเนื่องยาวๆได้เลย 7 เดือน
ถุงละครึ่งโลได้เป็นสองถุง
8 เดือน 9 เดือน 1 ปี 2 ปี
ห่อใหญ่ๆแบบนี้
3 ปีนะคะสามารถดื่มได้ต่อเนื่องยาวๆได้เลยนะคะ
ห่อใหญ่ๆเลย 5ถุงจ้า
คุณพ่อคุณแม่ 60 70 80 นะคะก็สามารถดื่มได้เช่นเดียวกัน
ถุงใหญ่มากห่อใหญ่มากเลยเนาะ ถุงใหญ่คือแจกได้เลย
แต่แนะนำให้ดื่มเป็นแก้วเป๊กเล็กๆก่อนนะคะ
ถุงใหญ่ๆคือแจกเลย นะ
หากสงสัยอะไรสามารถสอบถามนุชได้นะคะ
ได้กดเลยนะพี่นะกดได้กดเลยใครจะสั่งสั่งได้เลยจ้ะใครจะกดตุนได้เลย
0644787995 ค่ะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ
โปรดีโปรเด็ด โปรดีโปรจึ้งโปรราคาประหยัดนะพี่จ๋าโปรดีโปรจึ้งโปรราคาประหยัดอ้าวกดสั่งกดซื้อกันได้เลย
สำหรับ EP นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ใครจะตุนตุนได้เลยใครจะกดกดได้เลยจ้า